สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในวงการลูกหนังกันนะครับ ผมก็ช่วงนี้ อย่างที่ทราบกันว่าด้วยการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ฟุตบอลยังต้องเลื่อนต่อไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีกำหนดการว่าจะกลับมาเตะได้เมื่อไหร่นะครับ ผมดังนั้นเราจะมาอัปเดตเรื่องของข่าวสารกันนะครับ อันดับแรกครับก่อนจะไปอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสโบเบตนะครับ ผมก็ เรารักฟุตบอลของเราที่นี่ที่สโบเบตนะครับผม เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่หยุดเล่นมันนะครับ กระโดดเข้าสู่ความสนุกกับเราและเราชมการเดิมพันเกมที่สวยงามของเราได้กับฟุตบอลเสมือนจริงที่นี่ที่สโบเบตนะครับ อ่ะมาติดตามเรื่องของข่าวสารกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้นะครับ เรื่องที่ น่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะครับกับวงการฟุตบอลซึ่ง ส่งผลอย่างมากนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าฟุตบอลลีกเนี่ยจะกลับมาเตะได้เมื่อไหร่นะครับผม วันนี้มีเก็บมาฝากกันสองข่าวนะครับผมไปดูข่าวแรกก่อนนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้มีข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับที่อิตาลีนะครับผมซึ่งที่อิตาลีเนี่ย เป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็มี ยอดผู้เสียชีวิตเยอะเหมือนกันติดอันดับต้นๆของโลกณตอนนี้นะครับ ซึ่งในวงการฟุตบอลครับก่อนหน้านี้มีนักเตะหลายคนที่ติดเชื้อด้วยนะครับ ซึ่งที่ยูเวนตุสนะครับมีสองคนที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ก็คือ ดานิเอเล ลูกานี่ครับแล้วก็มีแบสมาตูดี้ซึ่งเป็นสองตัวหลักของทีมด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงเดือนมีนาคมนะครับช่วงกลางกลางเดือนนะครับ ทั้งสองคนนะครับถูกตรวจพบว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากผลตรวจเนี่ยเป็นบวกนะครับผมก็ทำให้วงการฟุตบอล สั่นสะเทือนพอสมควร นะครับผมแต่ว่าล่าสุด ตอนนี้นะครับผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับทั้งคู่หายจากโรคดังกล่าวแล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับหลังจากที่ผลตรวจเป็นลบแล้วก็ถือว่า เป็นข่าวดีตรงที่ว่าไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้เองก็ถือว่ามีหลายๆคนนะครับที่ สูญเสียไปนะกับโรคดังกล่าวนี้นะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆกับครอบครัวของนักเตะสองคนรวมถึงที่ยูเวนตุสด้วยนะครับ ไปดูที่ทางฝั่งของสเปนบ้างนะครับผมก็แน่นอนว่ายังคงอยู่ในเรื่องเดียวกันตรงที่ โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละเป็นต้นเหตุหลักของสาเหตุดังกล่าวนะครับ ทำให้ฟุตบอลกลับมาเตะกันไม่ได้ณตอนนี้นะครับผมซึ่งทาง สมาคมฟุตบอลของสเปนนะครับเขาได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาถึงยูฟ่านะครับ ถ้าเกิดว่า การระบาดนี้นะครับยังคงลุกลามต่อไปแล้วฟุตบอลไม่สามารถกลับมาเตะได้นะครับทางสเปนเนี่ยเขายื่นเรื่องถึงยูฟ่าว่าการหาสี่ทีมที่ไปได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าเนี่ย ก็คือจะให้ยึดสี่ทีมที่อยู่ top four ณตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วย บาร์เซโลนานะครับมีเรอัลมาดริด มีเซบีย่าแล้วก็มีโซเซดัดนะครับผมที่จะได้ไปสี่ทีมนี้นะครับส่วนอันดับ ห้ากับหกนะครับที่จะไปยูโรปาลีกก็คือจะมีแอตมาดริดแล้วก็เคตาเฟ่นะครับผมจะยึดตามนี้นะครับผมทางที่สองทีมนี้นะครับยังมีโอกาสลุ้นอยู่ในการจบ top four ได้ถ้าเกิดบอล กลับมาเตะกันตามปกตินะครับส่วนบิลเบาเนี่ยก็จะได้ไปยูโรปาลีกเช่นกันหลังจากที่เข้าชิงโกปาเดเลและโซเซดาดคู่แข่งของพวกเขาได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นถือว่า สเปนจะมีสามทีมที่ไปเล่นยูโรปาลีกอ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่เก็บมาอัปเดตกันนะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทางสโบเบตนะครับมี ข้อเสนอสุดพิเศษรอที่อยู่ในเดือนนี้นะครับผมเพียงเปิดบัญชีกับสโบเบตนะครับผมกรอกรหัสโปรโมชั่น เอ ซี อี สองหก และรับโบนัสใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝากแรกได้เลยนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับสมัครกันเข้ามาได้ที่ แอดไลน์นะครับ พี บี เอ็ม หกห้าเก้าเจ็ด อี และบอกว่ามาจากช่องทางเซียนหมูนะครับ สวัสดีครับ